ສະບາຍດີທຸກຄົນນະ ສະບາຍດີເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດເນາະໃນງານອ່າບຸນປີໃໝ່ ຫຼືວ່າບຸນນອເປເຈົ້າຂອງພີ່ນ້ອງຊົນເຜົ່າມົ້ງເນາະຢູ່ທີ່ອ່າແຂວງຊຽງຂວາງເນາະ ຊຶ່ງວ່າເພິ່ນຈະມີງານໃຫຍ່ໆເນາະທີ່ວ່າຈົບໄປແລ້ວເນາະມາບໍ່ທັນເນາະ ອ່າໄດ້ຍິນວ່າງານໃຫຍ່ມັນຈົບລົງວັนที่ยี่สิบหกประมาณนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้มันจะมีอ่าอีกงานหนึ่งเนาะอยู่หมู่บ้านนี่เนาะ ออกจากใจกลางตัวเมืองมาประมาณหนึ่งเนาะนี่เนาะ มันก็จะมีการส้นอ่าเอางัวมาส้นกันเนาะก็เป็นฮีตของประเพณีเนาะเป็นกีฬากิจกรรมอย่างหนึ่งเนาะ เนื่องในบุญปีใหม่นะนี่อันนี้งัวส้นอ๋อ ตัวบางใหญ่เนาะ <laughs> ก็จะมีจุดอ่าบ่อนงัวส้นเนาะอยู่พุ่นเนาะต่อหน้าพุ่นนะเพิ่นก็จัดคิวไปเนาะแต่ว่าเห็นเพิ่นเอางัวมานี่มันหลายเนาะ สังเกตนี่น่าจะฮอด สามสิบ สี่สิบตัวประมาณนี้เนาะบางบางทีน่าจะกายเนาะนี่เนาะเออเนี่ยนะเพิ่นเอามาเนาะมันจะโตบางใหญ่เนาะอันนี้งัวสดเนาะเพิ่นเลี้ยงอ่าไว้โดยเฉพาะเลยเนาะนี่มีแต่โตใหญ่ๆงามๆอ่าเถอะนี่นะอืมตัวบางใหญ่เนาะอู้เบิ่งนี่บ่กล้าเข้าใกล้เนาะคันบ่แม่นเจ้าของนี่เข้าใกล้บ่ได้นะนี่นะต้องเป็นเจ้าของเท่านั้นเนาะ <laughs> ตีเนาะบักใหญ่ๆงามๆเนาะสะอ่อนนะเพิ่นก็จะเลี้ยงไว้ในงานงานเอ่องานนี้โดยเฉพาะนะก็จะมีช่วงปีใหม่เนาะปีใหม่ก็จะมีอ่ามีการส้นเนาะส้นงัวนะเนาะมาของละลายเนาะดิป้อนี่โอ้บักใหญ่ๆเนาะ <laughs> นี่เนาะมีบักละลายโตเนาะเพิ่นก็เกี่ยมนะก็ใส่รถมาเนาะมันจะใส่รถมานี่เนาะมีละลายเนาะเห็นอยู่นี่นี่นะหลังจากส้นแล้วแล้วก็เอาขึ้นรถเนาะเด้นี่นะเอาขึ้นรถเอากลับบ้านเนาะกลับบ้านแล้วก็เอามาใหม่ตอนเช้าเนาะส่วนหลายมันจะส้นตอนเช้านะถ้าอยากเห็นนี่ต้องมาตอนเช้าเนาะนี่เนาะนี่นะบรรยากาศเนาะ อ่าเถอะนี่ก็พากันมาส้มเนาะเออนี่คึกคืนเลยนี่นี่ก็โตบางใหญ่เนาะมีแต่โตใหญ่ๆเนาะงัวงามๆใหญ่ๆงามๆอืมเด้นี่นะใหญ่ๆงามๆเลยเออนี่นี่นะหลายๆคนก็มาส้มนะนี่นี่นะ <laughs> นะเนาะหลายคนก็พากันมาส้มเนาะเด้อเอออยู่ไกลบ่ได้เนาะต้องอยู่ไกลนะอืมงามๆเลยเด้ออ่าเนี่ยนี่นะตัวบางใหญ่โอ้เนี่ยต้องระวังเลยเนาะ <laughs> อยู่ไกลหลายบ่ได้เนาะบ่แม่นเจ้าของนะเออนี่นะมันก็พากันปุ้มเบิ่งอยู่นี่เนาะเออนี่ตัวบางใหญ่เนาะสุดแล้วมันก็จะมีมีรางวัลอย่างดีเนาะมีรางวัลอ่ะอ่านี่ตัวดำนี่นะตัวบางใหญ่นะอ๋ออันนี้ตัวดำเนาะโอ้นี่ <laughs> โอ้ส่งบางไฮนะหุ่นหุ่นนะฟัดฟัดฟัดเลยเนาะนี่น้ำลายฟุ้งออกมาเลยนะจับบ่ได้เนาะบ่กล้าจับนะบ่แม่นเจ้าของเนี่ยอันตรายเนาะงัวสนเนี่ยต้องระวังเนาะไปเห็นอยู่ไสก็อย่าเนาะอย่าไปจับโลเลเนาะมันบ่แม่นเจ้าของนี่อันตรายเนาะนี่อืมงดงามเนาะอืมนี่นะเลี้ยงไว้เบิ่งก็งามคือกันเนาะนอกจากที่ว่าเอามาสนการเป็นกีฬาแล้วเนาะนะเลี้ยงไว้เบิ่งไว้ส้มก็งามเด้เนาะเพิ่นเอามาเนาะก็ใส่รถรถ Hyundai นี่มาเนาะเด้เนาะบางตัวมันก็ยังบ่ว่าเอาสดแล้วหรือยังเนาะหรือว่าจั่งใดเนาะนี่นะ ເອີ ຫຼາຍໂຕເລີຍເນາະນີ້ ອືມ ຈອເລີຍໂຕບັກໃຫຍ່ເນາະ ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆນີ້ເນາະ ໃຫຍ່ໆງາມໆ ກໍມີ ອ່າ ຫຼາຍໝູ່ບ້ານເນາະ ເພິ່ນເອົາມານີ້ເນາະ ກໍຢູ່ເທດສະບານຊຽງຂວາງນີ້ນະ ອືມ ອ່າ ນີ້ໂຕບັກໃຫຍ່ນະ
我点辣椒，那几个椒，你给我辣椒就盘了。我这个啥电视机来呢？一年还叫你到店，那就就盘，叫他姑娘到店嘞，这姑娘了。
ໃຫຍ່ ງາມນະ ວ້າວ ຫາຊົມຍາກເນາະ ຫາຊົມຍາກ ງົວຊົນນະ ງາມໆແບບນີ້ນະ ຫາຊົມຍາກນະ ໂດຍສະເພາະກໍຈະເຫັນໃນຊ່ວງເທດສະການເນາະ ເພິ່ນຈະມາລວມໂຕກັນຫຼາຍໆເນາະ ມາສົນ ມາຊົນມາໂຊເນາະ ແຕ່ວ່າບາງຄັ້ງນີ້ເຮົາໄປຕາມໝູ່ບ້ານ ບາງໝູ່ບ້ານກໍເຫັນເພິ່ນລ້ຽງຢູ່ເຮືອນເນາະ ເຫັນເພິ່ນລ້ຽງ ລ້ຽງຢູ່ເຮືອນ ຫຼືວ່າຢູ່ສວນເນາະ ໂອ້ເດ້ <laughs> ຢູ່ໄກກັນນະ ຢ່າໃຫ້ຊົນກັນນະເນາະ ນະ ກັນເລັງໃສ່ກັນນີ້ມັນຕ້ອງໄດ້ແລ່ນແລ້ວເນາະ ເອີ ນີ້ເນາະ ຄຶກຄື້ນເລີຍເນາະ ກໍເປັນກິດຈະກຳ ເປັນ ເອີ ປະເພນີຢ່າງໜຶ່ງເນາະ ທີ່ມີເອກະລັກ ໂດຍສະເພາະກໍຊ່ວງບຸນປີໃໝ່ນີ້ນະ ນີ້ ອ່າ ນີ້ສີດຳ ເອີ ງາມໆເລີຍເນາະນີ້ ສີດຳ ວ້າວ ບໍ່ວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນສົນແລ້ວຫຼືຍັງເນາະ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຈະໄດ້ຍິນວ່າເພິ່ນຈະສົນແຕ່ຕອນເຊົ້າໆເນາະ ນີ້ນະ ງາມໆເນາະ ກໍເພິ່ນສົນແລ້ວແລ້ວເນາະ ອືມ ເຫັນຄົນເກົ່າແລ້ວ ສົນແລ້ວແລ້ວເນາະ ໃນມື້ນີ້ແລ້ວໄປເນາະ ຕ້ອງມາຕອນເຊົ້າໆ ປະມານ ປະມານແປດໂມງເນາະ ປະມານແປດໂມງຫ້າສິບ ຫ້າສິບເອັດໂມງປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ເພິ່ນຈະສົນເນາະ ເພາະວ່າໄດ້ຍິນວ່າຕອນ ຕອນບ່າຍເນາະ ອາກາດຮ້ອນແລ້ວງົວບໍ່ຊົນກັນນະ ຕ້ອງແມ່ນຕອນ ຕອນ ຕອນເຊົ້າໆນີ້ເນາະ ງົວຈຶ່ງຊົນກັນເນາະ ໃຊ່ເນາະ ຄົນກໍມາເບິ່ງເນາະ ມາເບິ່ງມາຊົມ ອືມ ເບິ່ງມາຊົມ ນີ້ນະ ໂອ້ ງາມໆເລີຍ ອືມ ອໍ ເທົ່ານີ້ ແຕ່ຕົວໃຫຍ່ໆເນາະ ໃຫຍ່ໆຫ້າວໆເລີຍ ອ່າ ຍັງໄດ້ຍິນເພິ່ນປະກາດຢູ່ເນາະ ປະກາດ ອາດຈະຍັງບໍ່ແລ້ວເທື່ອເນາະ ດຽວ ດຽວຈະພາມາຊົມເບິ່ງເນາະ ອືມ ດີນະ ນີ້ນະ ຈຸດນີ້ເນາະ ຈຸດທີ່ເພິ່ນເອີຊົນກັນຢູ່ຈຸດນີ້ເນາະ ອ່າ ນີ້ຢູ່ນີ້ນະ ມາເມື່ອກີ້ເນາະ ຄົນບັກລະຫຼາຍເນາະ ມາເມື່ອກີ້ນະ ຄົນຫຼາຍ ນີ້ ອັນນີ້ເປັນຄອກນະ ມັນເຮັດເປັນຄຸ້ມຄອກໄປນີ້ເນາະ ເພື່ອຄວາມປອດໄພນະ ມາຊົນກັນຢູ່ທາງໃນນີ້ນະ ອືມ ເອນະ ເອນະ ບັນຍາກາດເນາະ ວ້າວ ເດ້ ອືມ ເຫັນເພິ່ນນຳມາຢູ່ເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະເອົາຊົນກັນບໍ່ ຫຼືວ່າເນາະ ຊົນຫຼືວ່າເອົາມາໂຊ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດນີ້ເນາະ ເອ ວ້າວນະ ນີ້ເນາະ ຢູ່ທີ່ກໍມີເນາະ ເພິ່ນເອົາມາເຂົ້າຢູ່ໃນຈຸດເອີຄຸ້ມມັນຊົນກັນນີ້ນະ ປ້ານີ້ເນາະ ໂຕບາງໃຫຍ່ບາງຍາມ ນີ້ ນີ້ນະ ເຂົ້າໃກ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ ຕ້ອງໄດ້ລະວັງນະ ນະ ວ້າວ ໂອ້ໂຫ ເວ້ເວ້ເວ້ ວ້າວ ນີ້ເນາະ ໂຕໃຫຍ່ໆເລີຍເນາະ ທີ່ເຫັນ ເຫັນຢູ່ຕໍ່ໜ້ານະ ໂຕບາງໃຫຍ່ນະ ອືມ ໂຕໃຫຍ່ໆງາມໆນີ້ເນາະ ກໍມີຫຼາຍໆຄົນນະກໍມາຊົມເນາະ ມາແຕ່ເຊົ້າເນາະ ຕ້ອງມາແຕ່ເຊົ້າເນາະ ຖ້າມາຊົມ ມັນຈະເລີ່ມປະມານແປດໂມງປະມານນີ້ເນາະ ເນີ້ຍ ມື້ນີ້ກໍມາຊ່ວຍໄດ້ ມື້ແບບມື້ວານນີ້ກໍມາບໍ່ທັນນະ ແຕ່ວ່າມື້ອື່ນນີ້ເນາະ ມື້ອື່ນນີ້ວ່າຊິມາເນາະ ເພິ່ນໜ້າຈະຍັງຊົນຢູ່ເນາະ ມື້ອື່ນນີ້ເນາະ ຕອນເຊົ້າ ອືມ ນີ້ເນາະ ຕອນນີ້ເປັນເປັນສະໜາມເນາະ ເພິ່ນກໍເຮັດນີ້ເນາະ ເພື່ອຄວາມປອດໄພເນາະ ເວລາງົວຊົນເນີ້ຍ ແລ້ວກໍອາດຈະແລ່ນອອກມາເນາະ ມັນກໍຈະເຮັດເປັນເອີຄຸ້ມເປັນຄອກຢູ່ນີ້ເນາະ ປະມານນີ້ເນາະ ເອີ ອືມ ເພິ່ນໜ້າຈະຊົນແລ້ວແລ້ວເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເບິ່ງຊ້ຳເນາະ ດຽວມາລຸ້ນກັນເບິ່ງມື້ອື່ນເນາະ ມື້ອື່ນຊິມາແຕ່ເຊົ້າ ມາແຕ່ເຊົ້າປະມານປະມານແປດໂມງເກົ້າໂມງເລີຍເນາະ ອືມ.